就是那边两的山口还是少一点的，然后呢，你这南昌你还少呀？

มอนอซับดนะมอนแต่ล้ะมน็ให้่ตายก็ไม่คู้ปัจจาัเจ้เราเราก็ปัจจาของตนไงมันแต่เดี๋ยวปัจจาก็เปียจะปัจเต้นอกเปียน้นแต่หลายนะก็จกูจะ 고리는 저녁을 시쯤하 sinh ngon, phở, first, a sikai. Sikai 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 à, sikai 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 không? Jangan ada aku macamkan lakukan dalam zaman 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 zaman

ว so oh. well, oh, oh. well, the ่าเลยแต่กูมันจะตัวเดียวไปฮะก็เลยแต่กูมุ่งมั่นจะตัเดียวลอยก็มาอื่บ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 ่่บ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 

으, 으, 통, 어, 으, 아 으, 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 으,

Ô, oh, được là có hợp, yeah. oh, cái là có động. Ô, hoạt động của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  hoạt

どうな。どうま。ね、どうのあ、でか。うん。て。どうな、き。

那给。Oh, no, okay, no. เรากน้องเล่นเห็นแล้วน่าสุดตาจอย่างเดจองเลือกมันเป็นจออย่างตามที่กินอยู่นี oh ้เลยสิผมกินอยู่นี่แล้วน่ะมั้อเดี๋ยว

เอาเช่าปัะตก่นนเนะนชาก็ไสแตเนียบอีต้องให้น้องสี่ก็เจอคนมาหลาใหม่ฮะสี่ก็เนมาหลาย่ น่ารั้วเจาก็เป็นนะสืะมรู้สึก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 少点，要有谁难听啊？ あ。 La hora más, el video sí. la, sí. la toma.